นิทานเรื่อง แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค อาศัยอยู่กับแม่ของเขา พวกเขายากจนมาก แต่พวกเขาก็ยังมีสมบัติชิ้นสุดท้ายเหลืออยู่ นั่นก็คือวัวของพวกเขานั่นเอง แม่ของแจ็คสั่งให้แจ็คนำวัวไปขายเพื่อนำเงินมาซื้ออาหารประทังชีวิต ระหว่างที่แจ็คกำลังนำวัวเข้าไปในตลาด แจ็คก็พบกับชายประหลาดคนหนึ่ง ชายคนนั้นเสนอให้แจ็คนำวัวมาแลกกับถั่วของเขา โดยอ้างว่าถั่วนี้ไม่ใช่ถั่วธรรมดา แต่เป็นถั่ววิเศษ แจ็ครู้สึกสนใจในถั่วนั้นอย่างแปลกประหลาด ในที่สุดแจ็คจึงได้นำวัวแลกกับถั่วแล้วกลับบ้านอย่างมีความสุข เมื่อถึงบ้านพอแม่ถามถึงเงิน แจ็คก็บอกว่าได้นำวัวไปแลกกับถั่วแล้ว ทำให้แม่โกรธสุดๆ หล่อนตบตีแจ็คเป็นการใหญ่ และโยนเมล็ดถั่วออกนอกหน้าต่างไป แจ็ครู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนทำเป็นอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้น พอแจ็คตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบว่าถั่วที่แม่โยนออกนอกหน้าต่าง ตอนนี้โตเป็นต้นถั่วสูงใหญ่เสียดฟ้าไปเสียแล้ว แจ็คจึงได้ลองปีนขึ้นไปดูบนยอดของต้นถั่ว แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้พบกับเมฆบนท้องฟ้าที่สามารถเดินอยู่ได้โดยไม่หล่นลงไป แจ็คเห็นปราสาทขนาดยักษ์เปิดประตูทิ้งไว้อยู่ตรงหน้า แจ็คไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปในปราสาททันที เมื่อเข้าไปในปราสาท แจ็คก็ได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากด้านนอกปราสาท แจ็คจึงรีบเข้าไปหลบอยู่ด้านหลังแจกันขนาดใหญ่ เสียงนั่นก็คือเสียงยักษ์เดินนั่นเอง และตอนนี้ยักษ์ก็ได้เดินเข้ามาในบ้านแล้ว เจ้ายักษ์เดินเข้าไปหาไก่ตัวหนึ่งในบ้านและพูดว่า จงออกไข่ ทันใดนั้นแม่ไก่ก็ออกไข่ออกมาเป็นไข่ทองคำทันที จากนั้นเจ้ายักษ์ก็เดินไปที่พิณและพูดว่า จงบรรเลง แล้วพิณก็เริ่มบรรเลงเพลงอย่างไพเราะ จากนั้นเจ้ายักษ์ก็ไปนั่งบนโซฟาและหลับไป แจ็คเห็นดังนั้นจึงรอเจ้ายักษ์จนหลับสนิทแล้วรีบขโมยไก่และพิณวิ่งหนีไป เจ้านาย เจ้านายช่วยด้วย พินร้องเรียกยักษ์ ทำให้ยักษ์ตื่นขึ้นมาและรีบวิ่งตามแจ็คไป
มาเจ้าหัวขโมยมาให้ข้าจับกินซะดีๆ
แจ็ครีบปีนลงจากต้นถั่วด้วยความเร็วสูงสุด ในขณะที่เจ้ายักษ์ก็ไล่ตามลงมา เมื่อแจ็คลงมาถึงพื้น เขารีบบอกให้แม่นำขวานมาให้และตัดต้นถั่ว ทำให้ยักษ์ตกลงมาตาย นับแต่นั้นเป็นต้นมา แจ็คกับแม่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะไข่ทองคำของแม่ไก่นั่นเอง